จังหวัดนนทบุรีเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ สาม วิทยา ชพานนท์ ในอำเภอบางใหญ่ เป็นประธานเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ สาม โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลบางใหญ่กล่าวต้อนรับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ กล่าวสรุปข้อมูลพื้นที่ตำบลบ้านใหม่ และนายพฤษพรแสงพิรุณ ผู้แทนเกษตรจังหวัดนนทบุรีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาพื้น ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหาได้รับการบริการทางการเกษตร เช่น การวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี และฝึกอบรมความรู้การเกษตรเสริมเพิ่มเติมควบคู่กันไปด้วย โดยภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการด้านการเกษตร การฝึกอบรมอาชีพด้านการเกษตร และเปิดให้บริการคลินิก ดังนี้ คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกบัญชี และคลินิกอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานจากจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เข้าร่วมบอกเล่าประสบการณ์จิตอาสาให้แก่เยาวชน และประชาชนในงานได้รับทราบ รวมทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนที่ได้สนับสนุนอาหารว่างและเครื่องดื่มในการจัดงานดังกล่าว โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักน้อย เจ้าหน้าที่และเกษตรกรเข้าร่วมงาน ณ วัดต้นเชือก ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี News24 วิราชทิพย์ศรี รายงาน